ครับ สวัสดีครับครูปอนะครับ ในช่อง SMS Music นะครับ อันนี้จะเป็น part ที่ สอง ของเพลงเกิดมาเพื่ออกหักนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะจูนสายกีตาร์แล้วนะ drop ลงครึ่งเสียงนะครับ ก็สาย หนึ่ง ก็จะเป็น E flat นะครับ หรือ D sharp สาย สอง ก็ B flat นะครับ หรือ A sharp นั่นเอง สาย สาม ก็ G flat หรือ F sharp นะครับ สาย สี่ D flat หรือ C sharp นะครับ สาย ห้า A flat นะครับ หรือ G sharp สาย หก E flat นะครับ หรือ D sharp นั่นเองนะครับ โอ้กลัวบอกชื่อสายผิด <laughs> นะครับ แต่ให้รู้ว่าตั้งครึ่งเสียงนะ แต่ถ้าเราเล่นกีตาร์ตัวเดียวนะครับ อาจจะจูนสายปกติก็ได้นะ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยไม่ได้ร้องเสียงสูงมากนะครับ แล้วก็อันนี้ที่จูนสายลงครึ่งเสียงเนี่ยเพื่อที่ว่าจะเล่นกับ YouTube ได้เลยนะครับ แต่ผมจะเปิด YouTube แล้วก็เล่นไปกับเพลงนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากจะฝึกว่าแต่ละ part เป็นยังไงเนี่ยลองดูใน part ที่หนึ่งก่อนนะ โอเค มา
ทำไมเธอถึง
อ่าอันนี้ดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับ ช่วงแรก
ฉันไปทำอะไรให้เธอปวดใจ
เพราะว่าเขาใช้เปียโนนะครับ
ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป หาใคร
แต่ถ้าเราเล่นกีตาร์ตัวเดียวใส่ pattern ไปเลยก็ได้นะครับ
ตัวเธออีกไปจากฉัน บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ
อันไหนที่เป็นครึ่งห้องดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยีนี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้ ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ แววตาเธอนั้นดูเธอสุขสม
อันนี้พอจูนครึ่งเสียงก็เล่นเป็นคีย์ C ได้เลยนะครับ
ความเสียใจ คงเป็นเพราะฉันไม่น่าสนใจ ได้แต่ทำใจก็เกิดมาเพื่อ
ตรงนี้ครึ่งห้องเนาะ
บอกตัวเองให้จำ
ครึ่งห้อง
ไปมีคนใหม่ ที่ผ่านมาฉันคงไม่
นี้ pattern ครึ่งห้องก็ได้นะครับ ลงขึ้นลงลง ลงลง ลงขึ้นลงลง แล้วก็ pattern เต็มห้องนะครับขึ้นลงขึ้นลงลง ครึ่งห้องนะ ท่อน instrument นะครับ ไปซ้ำท่อนฮุกนะครับ ซ้ำฮุกอีกรอบ Outro นะครับ ประมาณนี้นะครับเพลงนี้ก็มีเพลงเนี่ยมีอยู่สามท่อนหลักๆที่ผมบอกว่าถ้าฝึกใน part ที่หนึ่งแล้วถ้าเราเล่นกีตาร์ตัวเดียวนะครับผมว่าก็ไม่ต้อง drop สายก็ได้นะก็ลองฝึกดูนะครับแล้วก็ยังไงฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับแล้วก็เพลงอื่นก็ทยอยทำอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ